ไม่รู้สิ
ดูอะไร ดูอะไร
โอ้ผู้หญิง
อ๋อ น่ารักเชียวเป็นกระเป๋ามีบ้านอยู่ข้างในเหรอคะ
น่ารัก ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องทำเตรียมพาทัวร์ DIY แบบเด็กผู้หญิงนะคะ ไม่มี ไม่ไปกันเลยหรอ เอาอยู่นี่ นี่
น้องแพมจะพาเพื่อนๆมาดูอะไรคะ
มามีมันจะของเล่นที่มีรายละเอียดมาก ดูในรถสิมามีมันเป็นพวงมาลัย
อุ๊ย
มีรายละเอียดมาก
อ๋อ
ขนาดในรถยังมีรายละเอียดเลย
อืม วันนี้น้องแพมเป็นคนพาทัวร์นะคะ เรามาดูกันว่า
เข้าก่อนเป็นน้องถ่าย
มิส อ่า มิสเตอร์ DIY มีของเล่นอะไร
อุ้ย ตู้กดน้ำ
ถูกใจเด็กผู้หญิงบ้าง โอ้ ตู้กดน้ำ
ไอเอาไปทำละครได้
ใช่
ทุกคนเคยรู้จักกันนี้ไหม
โอ้ มันมีมาตั้งแต่สมัยหม่ามี้เด็กๆแล้วค่ะ เป็นโจรสลัดเด้งดึงออกมาต้องผัดกันเสียบ
มันเบสิกมากทุกคน
อืม <laughs>
ทุกคนนี่เป็นขนมเค้กแมวอันนี้ตรงนี้
กล้องแมว <laughs> มันถ่ายได้จริงๆหรือเปล่านะ
กล้องแมวอ่ะ
ไหนหม่ามี้ดูซิมันถ่ายได้จริงๆหรือเปล่า
และสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่แม่ทำให้เล่น
นี่
นั่นไม่ใช่ก้นนั้นก้นอะไร
มันคงแบบทำเป็นแชะแชะแชะได้เฉยๆหรือเปล่าคะ นี่ ใครเคยเล่นบอกหม่ามี้ด้วยนะ
นี่มีอะไรนี่อะไร นี่อะไรอ่ะ
อะไรหรอ ไดโนเสาร์อีกอะสิคนเนี้ย ไดโนเสาร์
อีกแล้ว ทุกคนนี่ตัวอะไร
<laughs> ไดโนเสาร์ เอเลี่ยน เอเลี่ยน ตัวอะไรคะ มีแฮมสเตอร์ มีน้องหมี เนี่ย เอเลี่ยนชัดๆ เอเลี่ยนชัดๆอ่ะ
ไม่อยากได้อ่ะเหมือนแม่ปูเป้เลยอ่ะ
อะไรอ่ะได้เลย อะไรคะ
เหมือนแม่ปูเป้เลยเนี่ย
ตุ๊กตานี่เหรอ
เหมือนแม่ปูเป้แม่ปูเป้มีหลายตัวมาก
Baby Alive เหรอ
ไม่ใช่ Baby Alive มันเป็นของซีนันคิสมันเป็นการ์ตูนแล้วเขามีตุ๊กตาซึ่งทำน่ารักมาก เนี่ย
อ๋อ แล้วมันจะได้ผมเป็นสีเขียวมิ้นท์แบบนี้ไหมอ่ะ
ไม่มันเป็นตัวนี้แต่แม่ปูเป้มีหลายตัว
อืม
น่ารัก
ดูสิ
นี่คืออยากได้มากนะหมี
โอ้โห ไหนดูสิ มันโตขึ้นได้นี่
เนี่ย
นี่นะคะมันเขียนว่า
โตขึ้น
can move up and down หรือเปล่า อ๋อ หรือมันขยับได้เฉยๆ
มันไม่ มันขยายได้เฉยๆมันไม่ได้โตขึ้นได้นี่เห็นไหมมันมีมันมีหลายตัว
<laughs> อ๋อ แต่มันน่ารัก โอเค นับไปก่อน นับไปก่อน
ไปบอก
โซนนี้ก็
แมวขี่มอเตอร์ไซค์นะ
<laughs> น่ารักทุกอย่าง ไหนคะ
แมวขี่มอเตอร์ไซค์
แมวขี่มอเตอร์ไซค์ แมวขี่มอเตอร์ไซค์ อือหืออืมมีทุกอย่าง
นี่ นี่มันเป็นเกมเนี่ยค่ะทุกคน
อ่า
เนี่ย
เกมอะไรอ่ะ
หนูเคยเห็นใน YouTube มันต้องเป็นเหยียบเหยียบเนี่ย
อ่า
รองเท้าเหยียบเหยียบลองไหม
อือหือ
เดี๋ยวลอง
โอ้ อืมเดี๋ยวไว้ลองกัน
นั่นมันบ้านจิ๋วนี่ เหมือนคุณชัดเลยนี่
ใช่บ้านจิ๋ว เราจะต่อเหรอคะ
ไม่
<laughs> ชุดอะไรคะ
ผู้หญิงโอ้โห ไม่ใช่เป็นผู้ชาย
อ๋อชุดนางฟ้า โอ้มีนางฟ้ามีปีก
มันนั่นเหมือนนางฟ้ายูนิคอร์นเลย
มีมงกุฎ อ๋อมีผม
นางฟ้ายูนิคอร์นเลย
อืม
ไม่รู้อ่ะ
เยอะนะเนี่ย ชุดเยอะนะเนี่ย
ทางนี้ไม่ได้ทางนี้ดีกว่าทางนี้เจ๋งทางนี้ไม่ของเล่นเยอะ
เจ๋งยังไง
มันมีของเล่นเยอะไงแค่นั้น
<laughs> เด็กผู้ชายหรือเปล่า
นี่ของเล่นผู้ชาย
อืม
นี่คือ
ห้องน้ำ
มันเล่นยังไงน่ะ
แต่มันน่ารักใช่ไหม
เอาไป แต่ดูน่าจะไม่ฮิตนะไม่มีคนเล่นเลย
<laughs> น่าจะมาใหม่หรือเปล่าเยอะเลยยังเต็มแผงอยู่คราวก่อนน้องก็มาหยิบลูกอันเนี้ย น้องก็สนใจเหมือนกันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไม่รู้สิ
ดูอะไรดูอะไร
เอาผู้หญิง
อ๋อน่ารักเชียวเป็นกระเป๋ามีบ้านอยู่ข้างในเหรอคะ
น่ารัก ใช่ค่ะ
อ๋อเอ๊ะมันเหมือนของเล่นเลี้ยงไก่เลยอะเลี้ยงไก่เลี้ยงแฮมสเตอร์อะใช่ไหม
ใช่ ที่ทำอยากได้
อืม อืมแต่นี่เป็นเลี้ยงคนนะคะ
ไม่ดูนี่สิ น่ารักมาก
ดูอะไรดูอะไร อุ้ยแคชเชียร์อมยิ้มน่ารักจริง
อันนี้คนซื้อไปเขายูนิคอร์น
ๆเขายูนิคอร์นอ๋อเป่า
แต่ว่าบู
อ๋อเป่าโอ้เป่าเขาแบบอ๋อแทนที่จะเป็นเสียงใช่ไหมเป่าเขาก็จะเป็นเป่าเป็น bubble
มาก็เลย
อะไรคะมีอะไรมีอะไร
มีสลามด้วยมีแป้งโบด้วย
อ๋อ อื ม
What is this?
ไมโครโฟน
A microphone.
<laughs> ไมโครโฟน
นี่มันมีเหมือนที่หนูเคยต่อที่หนูเคยร้อยเลยอ่ะ
อ๋อ ให้ลอยสร้อยข้อมือสนุกนะคะน้องๆแพมเคยซื้อไปแล้วสนุกมากเลย
ทำเคยร้อย ทำเคย ทำเคยไปร้อยกับเพื่อน มันมีนี่อันตรายมาก
อืม อะไรเอ่ย
ดูสิ
โอ้นาง mermaid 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 โลกใต้ทะเลค่ะ
ไม่ได้เหมือนของหนูเลยอ่ะที่ทำฟัน
ใช่เล่นเป็นคุณหมอฟัน
นี่สีนี่เหมือนจะซีดบุบๆนะเนี่ย
เออ มาซื้อฉันที ใครช่วยมาซื้อฉันที รอนานแล้วกล่องซีดแล้วนะเนี่ย อ๋อปากกาอุ้ยฟลามิงโก้ ยูนิคอร์น
เนี่ยดูมันมีเป็นเพชรด้วย
โอเฮดโอเป็นเพจสวยมากเลย
นี่มันไม่ใช่สมิโก้แปลว่ามันคือสมิกกี้ เหมือนสมิโก้มาก
เขาทำน่ารักนะ ดูสิ มีสีสวยๆเพียบเลย
ดูเหมือนสมิโก้มากเลยมันแต่หนูตั้งชื่อให้สมิกกี้
อ่า
เหมือนมาก
ก็เขารู้ไงว่าลายแบบนี้เด็กผู้หญิงชอบ
พี่สายรุ้ง มีสายรุ้ง
อุ้ยหมีเรนโบว์หมีเรนโบว์หมีพาสเทล
หมีพาเทล อ้าวบองพี่บองมันมีพี่บอง
อู้ยูนิคอร์น อ่าพี่บองพี่บอง พี่ พรมพรม
นี่เหมือนที่หนูทำพังเลยอ่ะ
<laughs> ทำพังเหรอ
ใช่ที่มันทำพังอ่ะ
ทำไงอะพัง ทำยังไงถึงได้พังคะ
เรียกเอาไปเล่นน้ำ
โอ้
นี่
ถ้าถ้าซื้อไปใหม่แล้วคราวนี้จะพามันไปอาบน้ำอีกไหม
มามามาไหน
อืม โอเคโอเค
มานี่ได้
โอเค
นี่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องพันด้วยนะคะ